ต้นกระดูกไก่ดำ กระดูกไก่ดำ เราเด็ดใบมา ก้านก็ได้ เอามาหั่นเป็นชิ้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 น แล้วก็ใส่ แอลกอฮอล์ที่ล้างมือ ใส่เอาไว้ แช่ไว้สักสองสามวัน แล้วเราก็มาผสมกับน้ำมันหอมระเหย และ น้ำมัน ตัวนี้หรือจะเป็นตัวอื่นก็ได้ เสร็จแล้วเราก็จะได้แบบนี้ เราจะได้ เราจะได้น้ำแบบนี้เขียวๆเนี่ย เราจะได้น้ำเขียวๆที่ได้จากกระดูกไก่ดำ แล้วเราก็เอามาเทใส่ขวด เรามาเทใส่ขวด แล้วก็เติมน้ำมันหอมระเหยลงไป เราก็จะได้ยาทาแก้ปวดเมื่อย เพราะว่าจะไปซื้อพิมเสนกับการะบูนมันก็จะแพง เราก็ใช้น้ำมันตัวนี้แทนเนี่ย มีหลายกลิ่นให้เลือก สนใจสอบถามได้ที่ ศูนย์ แปด หนึ่ง ห้า หนึ่ง สาม ศูนย์ สอง แปด สอง ศูนย์ แปด หนึ่ง ห้า หนึ่ง สาม ศูนย์ สอง แปด สอง